คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสั่งปิดตลาดใหญ่วังน้อย 7 วันนะคะ หลังตรวจเชิงรุกพบผู้ติดเชื้อกว่า 100 ราย นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมหารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านระบบซูมนะคะ เพื่อหามาตรการเร่งด่วน ควบคุมพื้นที่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 คลัสเตอร์ตลาดใหญ่วังน้อย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังทำการเข้าตรวจเชิงรุกตลาดใหญ่วังน้อยนะคะ พบผู้ติดเชื้อจำนวน 108 ราย จากทั้งหมด 473 ราย โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะ มีมติสั่งปิดตลาดใหญ่วังน้อยเป็นชั่วคราว 7 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 เพื่อให้ผู้รับผิดชอบตลาดเสนอแผนมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ก่อนจะทำการเปิดตลาดต่อไป พร้อมทั้งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะคะ ที่อาคารอเนกประสงค์ของเทศบาลเมืองลำตาเสา อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขนาด 100 เตียง เพื่อนำผู้ป่วยที่ไม่มีอาการรุนแรงนะคะ เข้ามารักษาสังเกตอาการ นอกจากนี้ได้ทำการหารือต่อในกรณีพบคลัสเตอร์โรงงานผลิตไม้พาเลทในพื้นที่อำเภอวังน้อย ตรวจพบผู้ติดเชื้อจำนวน 23 รายเป็นแรงงานต่างด้าว ทางโรงงานจึงทำการปิดโรงงานเป็นเวลา 7 วันนะคะ และให้พนักงานทั้งหมดกว่า 200 คน หยุดงานและกักตัว พร้อมประสานขอความสนับสนุนรถตรวจ เก็บตัวอย่างชีวนิรภัยสำหรับตรวจเชิงรุกแรงงานต่างด้าวทั้งหมด เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 ค่ะ